สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ SplashInteractive Isuzu D-Max X Series The New Look ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของเทคโนโลยีที่ไม่เคยหยุดนิ่ง Cyber_City บนความเคลื่อนไหวที่เราตามติดมาอย่างต่อเนื่อง เพื่อนำเสนอสาระที่เป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชม และนับจากนี้ไปเราจะใกล้ชิดกันมากขึ้นตลอด 24 ชั่วโมง บนสังคมออนไลน์ที่ facebook.com/techtvthailand สังคมอุดมปัญญา เราทุกคนมีส่วนร่วมที่จะก้าวเดินไปข้างหน้าพร้อมกันได้ครับ และที่ได้แนะนำกันเข้ามาให้ชมกันในวันนี้ เป็นเพียงส่วนหนึ่งที่เราคัดกรองมาเป็นอย่างดี เริ่มต้นที่ YouTip ทิปดีๆ จากคุณผู้ชม กับการประยุกต์ใช้คำสั่งบน Windows ผ่านการลากเมาส์ในลักษณะต่างๆ ครับ วันนี้ตามมาด้วย Buyer's Guide จาก TJ Ming ที่หลายๆ คนถามถึงคำแนะนำในการซื้ออุปกรณ์ IT จากผู้รู้จริง ต้องรอชมนะครับ จากนั้นมาต่อกันที่ความบันเทิงบนแผ่นฟิล์มกันบ้าง กับภาพยนตร์เรื่อง Blitz กับบทบาทใหม่ของ Jason Statham ที่หลายๆ คนรอคอย วันนี้ TJ แว่นมาแนะนำเรื่องของเทคโนโลยี ความเป็น Mobility แบบสุดๆ ที่ประเทศสิงคโปร์ เนื้อหาในช่วงแรกในวันนี้ IT Now ไปติดตามชมกันได้เลยครับ ในงาน Intel Developer Forum 2011 ที่ผ่านมา มีการประกาศความร่วมมือครั้งใหญ่ระหว่าง Intel และ Google ในการที่จะร่วมกันผลักดัน Android ให้ทำงานร่วมกับโปรเซสเซอร์ประหยัดพลังงาน Intel Atom ทำให้เชื่อได้ว่าตลาดผลิตภัณฑ์ที่ใช้ Android นั้นจะคึกคักมากขึ้น และหลากหลายมากยิ่งขึ้น นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป นอกจากนั้น Intel ยังได้เผยโฉมหน้าของ Classmate PC รุ่นใหม่ที่ใช้ชิปเซ็ตตัวใหม่อย่างเจ้า Cedar Trail โดยจะมีลักษณะเหมือนเน็ตบุ๊กที่มาพร้อมกับหน้าจอสัมผัสที่ใช้ปากกาควบคุมได้ หรือจะพับหน้าจอให้กลายเป็นแท็บเล็ตก็ได้ครับ ที่สำคัญอย่างทนทานเหมาะกับการใช้งานของเด็กๆ ที่คงต้องมีการตกหล่นกันบ้างล่ะครับ ต้องบอกว่า Classmate PC นั้นได้รับความนิยมมากในแถบอเมริกาใต้ มีรัฐบาลหลายประเทศเลือกใช้เพื่อมอบให้กับเด็กๆ ไม่แน่นะครับ โครงการแท็บเล็ตสำหรับเด็กในบ้านเราอาจจะได้ตัวเลือกที่เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งตัวอย่างแน่นอน อีกหนึ่งอย่างที่ฮือฮากันมากก็คือ Ultrabook ซึ่งตามที่เราได้รายงานไปว่าต่อจากนี้ไปนะครับจะเริ่มเห็นกันในท้องตลาดมากขึ้น สำหรับโน้ตบุ๊กรุ่นบางเบาและประหยัดพลังงานเป็นพิเศษ และในงานครั้งนี้ Intel ก็ยังได้เผยโฉม CPU ที่จะยกระดับ Ultrabook ขึ้นไปอีกโดย Haswell ที่จะเปิดตัวในอีก 2 ปีข้างหน้า โดยจะประหยัดพลังงานได้มากกว่าเดิม 20 เท่า คิดง่ายๆครับว่าชาร์จไฟ 1 ครั้งจะใช้งานได้นานถึง 24 ชั่วโมง นอกจากนั้นยัง standby ได้นานถึง 10 วันเลยทีเดียว เตรียมพบกับปฏิบัติการถอดรหัส Rich the Mission ที่จะทำให้คุณได้สัมผัสปรากฏการณ์การสื่อสารออนไลน์รูปแบบใหม่ ครั้งแรกในเมืองไทย จากความร่วมมือของบริษัท ARIP จำกัดมหาชน และบริษัท SplashInteractive พร้อมลุ้นรับ Acer TravelMate 8481 จำนวน 2 เครื่อง และรางวัลสุดไฮเทคจาก AIS เพียงแค่ชมการถ่ายทอดสดปฏิบัติการ Rich the Mission และร่วมสนุกกับ Live Interactive Game ผ่านทาง www.arip.co.th/rich ในวันอังคารที่ 27 กันยายน 2554 เวลา 13:15 น.เป็นต้นไป และพิเศษลุ้นรับ Flash Drive ทองคำและ Limited Edition T-shirt จาก Rich the Mission ก่อนใคร ตั้งแต่วันนี้จนถึง 26 กันยายน 2554 ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.arip.co.th/rich มาต่อที่เรื่องราวของดาวเทียมมาฝากเป็นพิเศษครับในวันนี้ติดตามผมได้เลยครับ
โปรดฟังทางนี้ครับ Digital Life ของเราวันนี้เราขอนำเสนอสิ่งหนึ่งซึ่งผมชื่นชอบเป็นพิเศษ และก็หวังว่าหลาย ๆ ท่านคงจะชื่นชอบด้วยกันนะครับ นั่นก็คือเรื่องของดาวเทียมครับ นี่คือดาวเทียมอยู่ระยะความสูงห่างจากโลกอยู่ที่ 20,000 กิโลเมตร antenna ของจานดาวเทียมตัวนี้นะครับคือทั้งหมดที่เห็นนี่แหละฮะเป็นชุดเดียวกันร่วมกันปฏิบัติงานครับ อันดำจะทำหน้าที่ในการรับสัญญาณในขณะที่เรือที่เดินสมุทรนั้นประสบภัยขึ้นมานะครับก็จะสามารถรับสัญญาณได้จากทั่วมหาสมุทร สำหรับดาวเทียมตัวนี้นะครับที่ทรงนี้ลักษณะนี้สำหรับการโทรคมนาคมนั้นทางบริษัทนี้กำลังสร้างขึ้นมาสำหรับลูกค้าของเขาเองที่อยู่ในประเทศรัสเซียนั้นในอีก 2 ปีข้างหน้าครับผมดาวเทียมแบบนี้นะครับเราคงจะได้เห็นกันมากกว่านี้อีกเพิ่มเติมอย่างแน่นอน สร้างขึ้นมาเพื่อการโทรคมนาคมนั้น จะถูกออกแบบมาเพื่อทำการถ่ายทอดสัญญาณ HD TV หรือว่าโทรทัศน์ดิจิทัลได้ด้วยนะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับดาวเทียมดังกล่าวนั้นยังจะให้บริการทางด้านโทรคมนาคมอื่นๆ อย่างเช่น เรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ต นะครับแล้วก็รวมไปถึงการให้สัญญาณคลื่นความถี่โทรศัพท์ 4G ด้วยนะครับหรือว่า LTE นั่นเอง ดาวเทียมตัวต่อไปนะครับหน้าตาดู modern มากครับผมมีขนาดจำลองอยู่ที่1ต่อ 10 นั่นเอง ตัวดาวเทียมตัวนี้น่าสนใจมากครับ เพราะว่าจะทำหน้าที่ในการที่จะรับส่งสัญญาณต่อเชื่อมมาจาก ISAT หรือว่า International Space Station นั่นเอง เขาบอกว่า ISS นะครับหรือว่า International Space Station ในบางครั้งนั้นจะโคจรไปอยู่ในบริเวณที่เรียกว่าไม่สามารถรับส่งสัญญาณได้ เพราะฉะนั้นเจ้า Launch 5A ตัวนี้จะทำหน้าที่ในการส่งต่อข้อมูลหรือส่งต่อ การสื่อสารให้กับเจ้า ISS นั่นเองครับผม ชื่อว่า Express 1000 สำหรับดาวเทียมดวงนี้นะครับผม ก็เป็น middle class ก็เป็นดาวเทียมที่มีราคาถูกลงมานะครับ เรายังสามารถสื่อสารได้ใช้ประสิทธิภาพเหมือนดาวเทียมอื่นๆ แต่ว่าคงจะอยู่ในสเกลที่คุณภาพต่ำกว่า ดาวเทียมนี้นะครับจะถูกสร้างขึ้นมาให้กับประเทศอิสราเอลและอินโดนีเซียครับผมลำพังเฉพาะบริษัทนี้นะครับได้ผลิตดาวเทียมไปแล้วกว่า 1,500 ดวงครับผม Thank you very much.
เกาะช้าง Grand Orchid Resort and Spa สัมผัสธรรมชาติเพื่อวันพักผ่อนของครอบครัวอย่างแท้จริง ช่วงหน้าทิปจากทางบ้าน และคำแนะนำในการซื้ออุปกรณ์ไอทีจากผู้รู้จริง แน่นอน กลับมาพบกับ Cyber City อย่าเปลี่ยนช่องไปไหนครับ Cyber City Cyber City.